สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาด ตลาดยังเนาะผมจำไม่ได้วันนี้ เดี๋ยวขอไปถามใหม่ครับ <laughs> เคยมารีวิวตลาดนี่อยู่จำไม่ได้วันนี้ แต่ว่าข้างหน้านี่จำได้ตลาดน้องสะเนาะ พาไปเลาะตลาดนี่ครับ มาลูกพี่มา พาไป เลาะครับพาไปเลาะตลาดครับตลาดนี่ยังเพื่อนเอื้อนนี่ ฮะ จำว่าได้ เมืองงา เมืองงาเมืองโอ้ยบ่แมน มาครับเดี๋ยวไปถามแม่ค้ากันเลยดอกตลาดนี่ยัง พาไปเมืองเพราะว่าตลาดนี้มันสิส่วนมากมันสิ มีปูปลาธรรมศาสตร์นะครับ นางาบ่ตลาดนางาเนาะ มันสิมีปลา นี่มาครับมา เอา เนี่ยปูปลาธรรมศาสตร์ครับหลายหลายเลยตลาดนี่โอ้นะ โอ้ปลาเข็งหน้านี่เนี่ยแบบนี้แม่นบ่ลูกพี่เนี่ยปลาดุกหน้าเนาะ
หนูหน้า
หนูนาว่าแต่มาเนาะ <laughs> หนูนาอยู่ โอ้นี่ครับ
โอ้พยายามบอยกูบ่
อีปู ฮะ
อันนั้นกับปูหน้า
มีแต่ของธรรมศาสตร์ของหน้า
อันนี้กับหอยหน้า
แม่นบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะอันนี้ผักกระเดา
อันนี้กับหอยหน้า กระเดาหน้า
ขายเท่าไหร่เนี่ย
3 มัด 5 มัด 2,000 3 มัด 5
3 มัด 5,000เอาปลาไปป่นกินกับผักกระเดาพี่
เก็ดปูมี่อีพอหัวเก็ดก็ไม่ได้ซื้อ
ว่า โอ้ยขออนุญาตเด้อขออนุญาตเรียกชมเด้อ โดยยังพันเดี๋ยวคิดก่อนครับคิดหาวิธีก่อนภาษีจังไดโอ้หมากอีหยังนี่ขออนุญาตหมากอีหยังนี่
มะขามปลอม
บักคำความหน่อยบักใหญ่ได้ไหม โอ้ยบักบ้านเฮามีบ่แบบนี้ฮะ
มี
มีมันหน่อยหน่อยเนาะ โอ้ยขามปลอมไหมแล้วอันนี้เด้ออันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
มะแงว
หมากเหี้ยว
มึงจะเหี่ยว
อันนี้มันสุกแล้ววะ
ยัง
เขาสิไปเฮ็ด
กินดิบได้เลย
กินดิบได้ อุ้ยแม่นบ่
ปากเบี้ยว
แม่นบ่หลวงพี่ย่านปากเบี้ยวว่าซั่น แล้วอีโอ้อันนี้หมากกอกเนาะ แม่นบ่ เอามันคือบ่สุก หรือเขาไปกิน
เขาหากะปิด
บ่
ต้มเอาตัว
โอ้
ซุปเลี้ยวกับต้มเอา
บ่ อันนี้ผู้สาวน้อยขายอย่างนี้
มาจิมไข่
ขายผักชีไข่ขายมาเท่าไหร่เนี่ย
มัด 5,000
มา 5,000โอ้เก่งเนาะจักปีแล้วนี่
เกา
เก้าโอ้เอา9 ปีเหรอ โอ้อย่าตัวเลย9 ปีคือตัวน้อยแท้ เอื้อยน้องกันบ่
บอ
เจ้าเท่าไดแล้ว
อ๋อเจ้าใครผู้เดียว
เจ้าได้เท่าไดแล้วเจ้า
บอขายกับแม่
อายุเจ้าเท่าได
ค่อย10 ปีเป็นไอ้เป็นน้อยแต่ปีเดียว
ได้เจ้ายังคนหน่อยนะ
เออเจ้าผู้น้อย
ขายกับแม่
ฮะ
ขายกับแม่
ขายให้แม่โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไปสระผม
แม่อยู่ใส่ซะ
แม่ไปสระ
โอ้แม่ไปสาผม ว่าครับมันง่ามันอย่างเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
ขาดน้อย
อันนี้อย่างคะนี่นาง
เอาไว้
เพิ่นเอิ้นอีหยังเพิ่นเอิ้นอีหยัง
คาบ่
เล็กหน่อยนี่เพิ่นเอิ้นอีหยัง
บ่จักคา
คาบ่นี่
มา
แม่น
35
อีหยังก็
แง่เผา
แง่เผาเป็นคาจังไดแง่เผาแง่คือหวายแม่นบ่ โอ้ โอ้อันสมมุติว่าอยู่นี่ถ้า เฮาสิเอิ้นเฮาสิฮ้องแบบสุภาพสุภาพนี่กับนางน้อยนี่เพิ่นเฮาสิฮ้องแบบจังได เอิ้นนางบ่
โดย
หรือเอิ้นล่า
เอิ้นนางก็ได้เอิ้นล่าก็ได้
อ๋อแบบว่าผู้ใหญ่กับเด็กน้อยจังซี่เนี่ยเอิ้นล่าหรือเอิ้นนาง
เอิ้นล่า
อ๋อนางล่านี่บ่
โดย
อ๋อโดยถ้าเอิ้นเจ้าเดี๋ยวเอิ้นที่รักได้บ่ซั่น
บ่ได้
<laughs> เป็นหยังคือบ่ได้
ยังเฮียนอยู่
ยังเงียนอยู่ไปบ้านเดินทางไป หากินข้าวธรรมศาสตร์โอ้รถแบบนี้มันมีแอร์ด้วยนี่ฮะ บุญแล้วส่วนหัวมีผัวขนส่งเอารถไทยหรือรถลาวนี่ ฮะ โอ้มีตู้เย็นพร้อมนะสุดยอดเลย โอ้ สบายดี โอ้ตอนนี้ประเทศนี่อย่างตอนนี้ทีมงานสายด่วน สบายดี <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวโอ้ที่พอแล้วว่าโควิด4แล้วสุดยอดสุดยอด ได้ขออนุญาตเลยขออนุญาตนะขออนุญาตรีวิวรถได้ไหมครับ
ได้
เอ้าเดี๋ยวลงมาสอบถามหน่อยลงมาสอบถามหน่อยโอ้ยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ยังไงไอ้
สบายดีสบายดี
สบายดีคือกันสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีอันขออนุญาตว่า ผมเห็นแล้วว่ามันมีสติกเกอร์เมืองไทยอย่างนี้นะเอาคือทุกอย่างเป็นเมืองไทยเลยสายทีมงานสายด่วนวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวเข้าไปได้มาจากไหนที่มามัน
อ๋อมันตัวทั้งเทิงน่ะมันที่มีของลูกชาย
อ๋ออยู่
ลูกชายเป็นวัยรุ่นนั่นอยู่ในกลุ่มเขานี่แหละคนที่แปด
กลุ่มอยู่กลุ่มตัวนี้อยู่ใส่เนี่ย
อยู่เวียงจันทน์
อยู่เวียงจันทน์โอ้ขอเคยไปรีวิวอยู่ท่าแขกมันมีกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาวเอามันคือคนละเครือข่ายกัน
อ่า
คือคนละเครือข่ายกันเนาะ โอ
ของเขาอัน้นี้เล็กน้อย
อันนี้วัยรุ่น อันนี้เขาสั่งจังไดแต่เผื่อเขาอยากได้สติกเกอร์แบบนี้น่ะ
มันที่มีเฉพาะแต่กลุ่มเล็กน้อยของเขานั่นให้
อ๋อเขาสั่งในเฟซเนาะ
มันมีกลุ่มเขาเดียวของค่อยนี่ 8
มี number ด้วยเบอร์ 008อ๋อ
8 8
เขาสั่งนี่ได้เลยหลายบ่กลุ่มหลายบ่
ก็ประมาณ
พัน
200กว่าคน
โอ้มาถึงพันเนาะโอ้ 200 โอ้รถแต่งคือกันเนาะ
ประมาณถึงพัน มาเรื่องของลูกชาย
ของลูกชายวะโอ้
มันมาแล้วครับไอ้มัน
โอ้ปกติลูกชายจะเป็นคนขับเป็นแอดมินกลุ่มเลยวะ
อันนี้ค่อยมันโมอยู่แล้วครับให้มัน
อ๋อเพราะว่าทุกอย่างอย่างที่เนาะอย่างที่มันก็ต้องเป็นวัยรุ่นแต่งเนาะแบบนี้เนาะอ๋อมีใบพัดมีอย่างแล้วก็มีทีมงานมีอย่างก็อยู่ข้างหลังเนาะ ทีมงาน โอ้เป็นสติ๊กเกอร์แล้วตอนนี้มันเป็นแอร์แบบไหนจังซี่น่ะ
โอ้ตัวนี้แอร์บ้านถ้าเป็น24 โวลต์
ฮะ
แอร์บ้าน
เขามาแปลงแบบไหนเนี่ย
แอร์วะ
อ้าวสวย
อะไรมันก็กินไฟธรรมดาแล้วมันจะมีสองหน้านี่
อ๋อ
หน้ามันอยู่นี่
ไหน
เอ้หน้ามันแอร์บ้านฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ เป็นแอร์บ้านแล้วมันจะแปลงไฟเหรอ
โอ้มันจะเป็น24 โวลต์เลยแอร์จีน
มันเป็นเซาซีเป็นแอร์จีนเลยแล้วติดกระหมอกแบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
โอ้เดี๋ยว โอ้ก็ดีแท้ ไม่ได้แปลงไฟ
ว่า
มันใช้ได้บ่
ใส่ได้เขาเปิดที่นี่
ว่า
เปิดอันนี้น้อยเขา
โอ
เปิดให้เบิ่งได้
้เดี๋ยวขออนุญาตนะลูกพี่ถือไว้
เอา
เอาลองเปิดดูนะลองเปิดนะครับ ลองเปิดดู โอ้ยังดีแอร์จีนก็จะครับแปลงนะ แปลงเป็นไฟ24 โวลต์เนาะหม้อธรรมดานี่ก็ได้หวะ
ได้
อ๋อเดี๋ยว
นี่ ธรรมดานี่
เอาละมาทำงานแล้ว
ทำงานแล้วเปิดแล้ว
อันนี้มันติดตั้งเขาติดตั้งเองครับพี่ว่า
เขาติดเองแล้วก็มีแต่สั่งน้ำยาเข้า
ขอสั่งน้ำยาให้เขาแวกน้ำยาให้
มันจะมีน้ำยาเป็นกล่องนะสำแขนนี่ตามกล่อง
แล้วมันแพงกันไหนเนี่ย
มึงเด้อ ประมาณหมื่นปลาย
ประมาณหมื่นไป
ที่5 ล้าน
โอ้ประมาณหมื่นไป
กว่าเลยล่ะประมาณ
ที่ว่าจะ BTU พี่700วะ700ได้วะนี่เนาะ จะ BTU แต่ BTU มันโอ้เป็นแต่ภาษาจีนเนาะแล้ว
แต่ว่ารถมันมีรุ่นหนึ่งอะงุ้มหัวเลยงุ้มหัวสบาย
อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตมึงได้บอกมันเย็นมาโอ้ยขออนุญาตเร็วสุดยอดเลยครับ
ได้ เพิ่งได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้สมาชิกคือหลายแท้สบายดีสบายดีโอ้สบายดียังสบายดียัง ทักทายยังทักทายโอ้สบายดีสบายดีนี่เนาะตัวแอร์เนาะ โอ้ หนาววะ โอ้ โอ้โอ้รถสุดยอดเลยครับรถสุดยอดเลย
มานอนแถวนี้
คือว่าง่ายๆนี่ เขาบ่ต้องคิดจักก็ได้แม่นบ่นี่
เขาสมมติที่จักได้อยู่4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงกับแบต
คันแบตดีเด้
ถ้าแบตดีได้4 ชั่วโมงบ่ติดจักเลย
รถติดจักหรอ
ไม่เกี่ยวมันก็บ่ได้เกี่ยวกับจักว่าแม่นเลยลูกพี่บ่เกี่ยวเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวแหละ เกี่ยวแต่แบต
บ่เกี่ยวแต่แบต ดีกว่าเล่นเครื่องเสียงอีก
เวลาเอาบ่ต้องเปลืองน้ำมันเลย
เวลาเขานอน12
แม่นครับ
โมงเนาะเที่ยงคืนนี่เขานอนบ่4 ชั่วโมงนี่เขาก็
ครับ
แจ้งแล้ว
โอ
ได้ไปแล้ว
ตั้งเวลาไว้เลย้ประมาณนี้ ตื่นขึ้นมา
มันก็ซ้ำนั่นได้ครับถ้าว่าตามว่าถ้ามันมีสวิตซิ่งเขาสวิตซิ่งไว้ขีบเลย
เออ
แต่มันถ้าอยู่เมืองไทยมันจะเป็นเหมือนกันเขาจะทำเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนั้นมันต้องไปจ้ำไฟเขา
โอ้
จ้ำไฟฟ้าเขามันบ่มีแบบแปลงเป็น24 โวลต์แบบนี้ คือต้องไปหาที่จ้ำ ขอจ้ำไฟเขาจ้ำตามหม้อเนาะโอ
อันนั้นมันบ่ยากอันนี้น่ะมันง่ายๆเลยจริงมันเฮ็ดเลย
เฮ็ดมาตรฐานไว้เลยเนาะ
เอางุ้มหัวก็มีงุ้มหัวเลย รถญี่ปุ่นมันจะงุ้มหัวได้เลย
ใช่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 
ตัวงุ้มหัวเขาออกเลยงุ้มหัวเลย
โอ้ทั้ง
แล้วค่อยบ่ได้ใส่
โอ้ใส่ต้องสโลปมันอ่ะ
ตัวนั้นเลยออกเลย
โอ้
ห้ามใจเขาเฮ็ด
โอ้สุดยอดสุดยอด ได้ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อสบายดีสบายดีขอบใจหลาย
คันอยากได้สติ๊กเกอร์นี่ล่ะ
ๆได้
เข้าเฟซของปาโดกระเด้ง
เฟซว่า
ปาโด
บาโด
ปาโดกระเด้ง
กระเด้ง
ปาโดกระเด้ง
อยู่ฝั่งเวียงจันทน์เนาะ
อยู่เวียงจันทน์นี่แหละ
อยู่เวียงจันทน์ของเราเนาะ
แม่นละ
เป็นกลุ่มของรถบัส
พวกงูนี่
เขาเรียกอะไรวัยรุ่นสร้างตัวสปป.ลาว
ไปรุ่นนั้นมาละ
มี number มีอะไร
นี่
โอ้ทักทายกันได้
ได้
โอ้สามทรงสามซ่า
เจอกันนะ
โอ้ได้ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆครับฝากติดตามครับกลุ่มวัยรุ่นสร้างตัวที่สปป.ลาวอีกคันหนึ่งครับ
แต่ของใครนะว่าแล้ว
ตอนนี้มันจะเป็นรถอยู่เวียงจันทน์ครับรถเวียงจันทน์นะครับ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับที่ได้เดินทางแล้วครับ ก็รถแปลกๆครับกับแก้บ้าน ที่ว่าเป็นไฟ24โวลต์ครับเลยรีวิวให้เมืองครับ เสร็จแล้วครับผมสิเดินทางแล้วครับสวัสดีครับ